อ่ะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการต่อวงจรอีกแบบหนึ่งนะครับ ของมอเตอร์ไฟฟ้าเหนี่ยวนำแบบสามเฟสของเรานะครับ เมื่อเราต่อแบบ Y ละ เราก็จะมาต่อเป็นเดลต้าเลยนะครับ อ่ะ กลับมาดูนะครับที่วงจรนะครับ อ่า ถ้านักศึกษาเห็นนะครับขั้วเนี่ยเขาออกแบบมาดีมาก นะครับขั้วตรงนี้เนี่ยคือเราต่อถ้าเป็นวงจรเนี่ยเดลต้าเนี่ยมันจะต่อยากหน่อยนิดนึงนะครับ เนี่ยมันจะต้องต้องหัว หัวไอหางตัวที่หนึ่งชนกับหัวตัวที่สองหางตัวที่สองชนกับหัวตัวที่สามแล้วก็หางตัวที่สามชนกับหัวตัวที่หนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยมันไล่เป็นลูปวงกลมนะครับ นักศึกษาอาจจะงงได้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยขั้วเขาออกแบบมาง่ายมาก เขาทำในขั้วข้างบนเห็นไหมเขาสลับไว้ให้อยู่เพื่อการนี้เลย เพื่อให้เราต่อแบบเดลต้าได้ก็สะดวกนะครับผมเห็นไหมแค่เราเชื่อมเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเสร็จแล้วนะครับอ่ะมาดู ผมจะดัดแปลงยังไง กลับมาดูที่วงจรเดิมนะครับ เมื่อเราต่อ power meter เราจำเป็นต้องใช้เขาอยู่นะครับ ดังนั้นส่วนข้างบนนี่เราจะ เรามาโฟกัสอย่างแรกคือ ความแตกต่างของเดลต้ากับ Y เดลต้าเนี่ยจะไม่มี neutral นะครับ เราก็ไล่เลย neutral ไล่มาตั้งแต่นี้นะครับ นี่แหล่งจ่าย neutral ถอดออกเลยนะครับ เนี่ยสีดำเนี่ย neutral นะครับถอดออกจาก power meter ต่อนะครับ แล้วอะไรที่เป็น neutral ถอดออกให้หมดนะครับ ถอดออกไปเลย neutral นี่เห็นไหม อ่ะเห็นไหม นี่นะครับ step แรกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมาแล้วทำยังไงล่ะ ให้เขาเป็นเดลต้า ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเราอ้างอิงจากเอกสารนะครับ เขาก็ช็อตเนี่ย ยู หนึ่ง กับ ดับเบิลยู สอง เห็นไหมเพราะ ยู หนึ่ง คืออะไร หัวของขดลวด U ดับเบิลยู สอง คือปลายของขดลวด W นะครับ คือขดลวดที่สามเลย เนี่ยทำให้ดูเลย เห็นไหม นี่เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย อันที่ต่อมาก็ตรงกันแบบนี้เลย เห็นไหมครับว่ามันต่อไม่ยากนะครับ แต่นักศึกษาก็ยังมีคนต่อผิดเยอะนะครับ ตอนสอบเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ สอบเนี่ยทำไม่ได้กันเลยนะครับ อันนี้มันยาวกว่าเพื่อนหน่อยนะอ่ะเสร็จแล้ว นะครับ เนี่ยทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ มาดูที่ sheet lab ดีกว่านะครับ sheet lab จะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือวัดกระแสสตาร์ทนะครับ กระแส run นะครับทิศทางการหมุน แล้วก็สลับขั้วอันนี้นักศึกษาทำเองนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนทำ Y เนี่ยก็อธิบายให้ชัดเจนแล้วว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ต้องศึกษาเอง ผมจะ ไปสู่การนี่เลยทดสอบแบบมีโหลดเลยอ่าแบบมีโหลดเลยนะครับผมอ่ะผมจะเปิดเครื่องเลยนะครับ ผมเริ่มทำเลย นะครับลุยเลยนะครับ step จะเหมือนเดิม เปิดเครื่อง อ่าเครื่องทำงานได้นะครับ วัดค่าแล้วก็กรอกค่าเหมือนเดิมนะครับ V line กับ V phase นะครับ V line กับ V phase delta นี่เท่ากันนะครับ V line V phase เท่ากันจดมาค่าหนึ่งก็ได้นะครับ I line กับ I phase นะครับ ขออธิบายหน่อยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตปิดอันนี้ดีกว่า กลัวนักนักศึกษาไม่เข้าใจนะครับ มันอาจฟังไม่ชัดนะครับ เอาอีกรอบ แบบเดลต้า V line กับ V phase เท่ากันนะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีตั้งแต่เราเรียนมาตั้งแต่แลบที่หนึ่งหรือว่าวิชา circuit แล้วล่ะนะครับ วงจรเดลต้านี่ V line V phase เท่ากันนะครับ ก็คือมันเป็นดึงมาจาก V line เลยนะครับ ก็คือประมาณ สามร้อยแปดสิบ นั่นแหละนะครับ ต่อมา I line I phase นี่ไม่เท่ากัน นะครับ I line I phase ไม่เท่ากัน แล้วมิเตอร์เราเนี่ย power meter เราวัดอยู่ที่ I อะไรนะครับ นักศึกษาต้องรู้นะครับ power meter มันแทรกอยู่ที่ I line นะครับเนี่ย มันแทรกอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ I line นะครับ แล้ว I phase ทำไง อันนี้คำนวณนะครับ คำนวณเอานะครับ นักศึกษาสามารถวัดได้นะครับ I phase นะครับ I phase นักศึกษาสามารถ คำนวณได้นะครับ และวัดได้นะครับ ไอ้คำนวณก็ไม่ยากนะครับ ก็เอา I line มาหาร root สามก็ได้ I phase แล้วนะครับ แต่ว่าถ้านักศึกษาอยากวัดนะครับ นักศึกษาต้องแทรกเข้าไปนะครับ อันนี้ เรานะครับ เดี๋ยวพอดีเราตัวมีเนี่ย เราลองวัดเทียบด้วยก็จะดีนะครับ เนี่ยเราผมจะใช้ตัวนี้ อ่าผมจะใช้ตัวนี้แหละครับ เป็นตัววัด I phase นะครับ การทดลองของผมจะ วัดเอานะครับ การทดลองของนักศึกษาสามารถคำนวณหรือวัดเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าเอาเมื่อเรามีแอมมิเตอร์ตัวนี้ผมว่าเราวัดเอาก็ดีนะครับ เนี่ยอ่ารอบนี้เป็นปีแรกที่เราจะวัดเอานะครับ I phase นะครับ ก็จะเรียงตามนี้เลยนะครับ เอามาดูซินะครับ ในวงจร เฟสหนึ่งอยู่ไหนนะครับ เฟสหนึ่งอยู่ขดลวด ยู หนึ่ง นะครับ ผมจะวัดได้อย่างไรนะครับ คำถามต่อมา ผมต้องต่อยังไงมันถึงจะวัดได้นะครับ ผมต้องดัดแปลงวงจรไหม ตัวนี้เข้ามานะครับ จุดที่ที่เชื่อม อ่า น่าจะวัดคล้องตัวนี้ได้เลยนะครับ อนุมานเป็นอันนี้เลยนะครับ หยิบมาสักคู่หนึ่งนะครับ ผมว่าคู่ที่สามแล้วกัน มันคล้องง่าย นะครับ ผมก็จะคล้องแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น I phase นะครับ I line ก็ นี่เลยนะครับ ดูตรงนี้ก็ได้ ชึบ ชึบ นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วลุยเลยนะครับ มา อ่า มาเลยนะครับ ค่าแรกเลยนะครับ ดู V line นะครับ V line ก็ดูจากเครื่องนี้นะครับ ส่วนกล้องนะครับ กล้องก็จะเหมือนเดิมจับที่นี่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า มันจะเหมือนเดิมแล้วนะครับ จับที่ตรงนั้นได้เลย แต่ว่าผมต้องอ้อมไปอย่างไรเนี่ย ผมต้องอ้อมไปกดด้วย เดี๋ยวประเด็น อ่า นะครับ สี่ร้อย สามร้อยเก้าสิบเก้า โอ้ เลขเดิมเลย สามเก้าเก้า นะครับ อ่า ผิดนะครับ ผมจดแต่ V line มาก็ได้นะครับ V line V phase เท่ากันนะครับ ต่อมา I line มาดูดิ I line power meter บอกว่านะครับ อันนี้ขออนุญาตบังนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะวัดโดยใช้ clamp meter อยู่แล้ว I line บอกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ อ่ะ มาดูมันตรงไหมนะครับ ชึบ อ่า ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ โอเค โอเค ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ได้อยู่ อ่า I line ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อ่า I phase สิ อ่า จริงๆการวัดที่ถูกต้องนะครับ ไม่ให้สายมันคล้องนะครับ อ่า พยายามอย่าให้สายมันคล้อง แต่ทำไมมันคล้องจังเลยล่ะ <laughs> นะครับ อ่ะ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ โอเค จดเลยนะครับ I line ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์ จุด I phase ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ power factor power factor ต้องดูจากเครื่องนั้นนะครับ ดูจาก power meter ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดแปดหก ดีกว่า ศูนย์ จุด อ้าว หนึ่งแปด สิ เออ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ อ่ะ รอบ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ โอ้โห นะครับ รอบ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ torque อ๋อ torque ศูนย์ เพราะยังไม่ได้ take load โอเค นะครับ เราเริ่มจาก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ นักศึกษาครับ เราเริ่มจาก ศูนย์จุดเจ็ด จนถึงพิกัด พิกัดเขาเท่าไหร่นะครับ พิกัดอย่างที่บอกในเพจเขาบอกว่าถ้าต่อแบบเดลต้าเนี่ยจะได้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ดังนั้นผมขยับทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ไหม ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง โอ้โห พอดีเป๊ะเลยนะครับ เหมือนเขาออกแบบมาเพื่อการนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ โอเค ลุยภาคต่อไปเลยนะครับ เปิดแล้วครับ อันนี้ไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับ เปิด pendulum แล้วนะครับ ต่อไปผมจะลองให้กระแสถึง ศูนย์จุดแปด นะครับ ชึบนะครับ อ่า นะครับ ผมจะวางยังไงดีว่าผมน่าจะมีที่วางหน่อยนะ ศูนย์จุดแปด นะครับ ผมขอวางหน่อยนิดนึงผมกดที่กด อ่า ผมจะให้มัน ศูนย์จุดแปด จุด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 โอเค ศูนย์จุดแปด นะครับ I phase ศูนย์จุดสี่หก อ๋อ จดเลยครับผม ศูนย์จุดแปด แล้วก็ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ต่อมา V line เท่าเดิมนะครับ สามเก้าเก้า ไปดูที่ power factor เลยนะครับ สำคัญคือ power factor นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า power factor ศูนย์จุดห้า นะครับ รอบ หนึ่งสี่สี่ห้า นะครับ torque หนึ่งจุดสี่ โอ้ torque มาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้กระโดดเลยนะครับ ไปต่อนะครับ ศูนย์จุดเก้า มา อ่า ดูนะครับ ผมก็จะปรับ อืมอืมเกินนะครับ โอเค อ่า เอาละ ประมาณนั้นนะครับ มันอาจจะไม่นิ่งหน่อย โอ้โห ทำยากมาก อ่ะ ศูนย์จุดเก้า นะครับ กว่าจะได้แล้วก็ ไอเฟส ศูนย์จุดห้าสอง แล้วกันปัดขึ้นนะครับ ศูนย์จุดเก้า กับ ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ power factor นะครับ power factor ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ โอ นะครับ